มึงมาสอนหลอนหน้าอย่างกูดิ
เอ้ยเอาคำมาให้แม่
เอาห้ามไม่แม่ เอาห้ามไม่แม่หรือว่ามาอ่อยผู้ชาย
เอาคำมาให้แม่จ้า
ความสวยของมึงสู้ลูกกูไม่ได้แม่แต่น้อยเดียว ลูกกูออกจะสดสวยงดงาม กิริยามารยาทก็เรียบร้อยแต่งตัวกันเหนือชั้นก็ แม่มึงเอ้ย
แม่นอย่างอีกแม่
ผสมกูยอง
แม่นอย่างอีก
เข็มขัดพอดีที่ใส่ไปใต้นมพุน เอาลงมาอีก
นี่
อีเทนเบิ่งไปเบิ่งมากกะคือนั่นดีเด้เนาะ
คืออย่างแม่
หนุ่มน้อยเพชรลำชี
แม่กันนะ
ยืนดีๆกิริยามารยาทก็เรียบร้อยหน้าขาวใสเพราะว่ามันใส่สีจันทร์
ขาวปฏิว่าเป็นสีจันทร์ดอกค่ะ
ใส่หยัง
น่าจะใส่วิกซ่อ
มึงก็ต้องมาว่าให้ลูกกู เวียกงานที่มอบหมายให้มึงเฮ็ดได้หรอไป
ยังไม่เห็นเลยจ้ะ
ปัดโทบอกเฮ็ดเวียกมีหนำซ้ำส่วนหมูมาเล่นเฮียนเซ้ยบัดนี้แม่
หมูอยู่ใส
เอาเลยครับ
เสาร์อาทิตย์เคยซอยพอซอยแม่มึงเฮ็ดเวียกบ่วันหยุดปิดเทอมเคยเฮ็ดหยังซอยพอซอยแม่บ่อ่านหนังสือใส่กระหมองเคยมีแต่บ่คำมืดตึก
เอา
ป้าแมนป้าแมน
คุณนั่ง
ป้าแมน
มันมาสุมือเลยกูเห็นมันสุมือเลยมันมาแหวะเวียนเฮียนเฮาจักว่ามันมาเล่นหยังกันหรอก
อีสัตว์ เรียกเอาว่าสิเป็นโตหยังบัดนี้
กระต่าย
แต่ตายแม่งที่สิมันหูโดกเถอะ แต่น้อยแม่งป้อนของกับจักรยานตีเฮียทีบเอาทีบเอาไว้โอกาสกูได้เอาจังน้อยนึง
มึงจะเบาหยัง
ให้โอกาสเขาได้เล่นแล้วนี่ให้โอกาสเขาได้ทำงานแล้วอีกกระดอกทอง
ว่าไปอีก
ว่ามันน่ะละ กูไม่ได้มีส่วนเกี่ยวของอย่างกับลูกมึงเลยเมื่อกี้นี่
มึงมาหยังสั
กูมาขายของอยู่เฉพาะกูพูน
แม่ค้า
เออ
แม่ค้าจะได้มาอยู่สูงแต่มึงก็มาตั้งร้านเลี้ยงไปคือเพิ่นนั้น
อุ้ยทำเลขกูดีกระดอก
ทำเลมึงอยู่ใส่ตอนแรก
พูนข้างร้านป่าโป่งพุ่น
ไม่ได้ง่ายคือมาพี่
หมาพอออกกัดกันใส่ร้านกูมุ่นเย่เล่
หมากัดกันให้ตอนมายองหนามึงพร้อม มึงลงมานี่ดู มึงก็มาบอกกูว่าเป็นเป็นแม่ค่ะ
ว่าที่บอกอยู่จะบอกฟังคอย
มึงตั้งใจจะสีกหน้าสีกตาคนไปอีก
บอกจ้ะ
มึงเป็น